สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ผมสั่งตัว Cabon Paddle Shift นะครับ ของยี่ห้อ T Cabon นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก AliExpress นะครับ ก็ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูกันนะครับว่า หน้าตาจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ ลองแกะมาดูครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้เป็นด้านขวานะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ เป็นคาร์บอนแท้นะครับ น้ำหนักเบามาก นะครับ เดี๋ยวลองไปใส่ดูกันนะครับผมที่ Paddle Shift ของ G20 นะครับผม ครับก็ตัวนี้เขาจะมีกาว 3M มาให้นะครับ ก็วิธีการใส่เราก็เดี๋ยวแกะกาวนะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับ มันก็จะพอดีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับผมทำความสะอาด พื้นผิวที่จะติดกันนิดนึงนะครับ เผื่อว่ามันมีคราบแว็กอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวมันจะติดไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เช็ดมันนิดนึงนะครับผม เพื่อความชัวร์นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาแกะโอเค ก็จะแกะเทปออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม เราก็ติดลงไปเลยนะครับผม ตามนี้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ พอดีพอดีนะครับ ก็กดเข้าไปให้แน่นนะครับผมปึ๊บ โอเคครับ ติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะมาแต่งอะไรกันนะครับผม สวัสดีครับ